นี่คือฐานทัพ Military Base ในแผนที่ e r ร n g เ l 3.0ที่มีให้เล่นในเกมพับ G New Sta t e คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดื่มด่ำกับบรรยากาศในแผนที่ e r ร n g เ l 3.0นี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณไปยัง powergacha เพจเติมเงินเกมราคาประหยัดมีให้เติมหลายเกมไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile หรือเกม PUBG New State ที่จะเปิดตัวในอนาคตนี้ด้วยรับประกันถึงความถูกประหยัดและปลอดภัยยกให้ p o w e r g a c h ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในตอนเริ่มคลิปสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยผู้กล้าการที่เราจะไปประทะกับพวกเขาเหล่านั้นสิ่งสําคัญคืออาวุธปืนที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเราโ,โ,เโชคดีของผมปืนที่ผมเก็บได้คือสกาแอลอาวุธชิ้นนี้มันเพียงพอที่จะใช้ต่อสู้กับศัตรูตรงหน้าและดูเหมือนว่าเพื่อนเรากำลังจะตกที่นั่งลำบากจะยิงในบ้านยิงเติมเพื่อนอะไรกัน เคลียร์ตึกหน้าได้ก่อนชั้นสองความสับสนในทิศทางการยิงของศัตรูทำให้ผมโดนยิงและเสียเลือดไปฟรีๆในบ้านนี้ชนเสียงเท้าน็อกเน็อกเฉยสวยครับ Check ที่ Military Base ที่ตึกตัวซีทีมของเราประท้ากับศัตรูอย่างดูเดือดทำให้เพื่อนเบอร์สี่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีแต่อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วในเกมพับจีนิ s ส a ต e นั้นหากสมาชิกในทีมเราขาดไม่ครบตี้เราสามารถชุบศัตรูที่น็อกดาวน์เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทีมของเราได้แต่การเล่นของทีมเราในรอบนี้เราจะเล่นกันแค่นี้พอครับเพื่อนเบอร์สีมีเสียงเท้า สำหรับมุมมองแบบ FPP เกมนี้ผมยกให้ The Best เลยครับฟิลลิ่งเดียวกันแบบใน PC เลยก็ว่าได้ใครที่ชื่นชอบการเล่นแบบ FPP ต้องจัดเกมนี้เลยครับนี่ฮะอารมณ์ประมาณนี้ ไม่รู้เมื่อกันพาเพื่อนมาด้วยไหมเนี่ยมันมาแค่สองอะ่ะน่าจะมีเพื่อนเพิ่มมาพี่ไปอันนี้โอเค จัดสมองให้ผมหน่อยมครับถึงปะ่ะถ,ถึงครับถึงครับถึงพี่อ้อมขวาไปนะโอเคครับเม็นเกย,ย์ไม้ ระเบิดนะนกออกไปป่าไมั้น่ามจะน่าจะหมดแล้วนะมีมีอยู่โอ้ตรงข้ามสะพาน ปีใหม่หรือเปล่าวะตรวจมีครับ c h เ c k my mark ระบบจะเจ๊งโอ้ระบบหลุดมือตลอดเลยไหมย,ยังไงวะเนี่ยห้องขวาไปออร์แกนิก<า>นำไป<า><า>เลยนำอยู่ หินค, <mid h, S 1> ครับถั่วแต่ครับน้อวโอเคครับคำบรรเลน M4 ดีกว่ามี a w เหลือครับชัดชัดไปครับมาดูประสิทธิภาพปืน AWM กันครับโลได้อันเดียวเหรอ เสียงแน่นสาใจดีไหมครับผมเลยอย่างชอบมนอันนี้น่าจะบดเก็บในเกมนี้<ด>เราสามารถซื้อสเกลโดนในราคา550เครดิตโดนจากร้านค้าโดนได้นะครับซึ่งเจ้าโดนนี้จะเพิ่มกลยุทธ์การาเล่นให้มีมิติมากยิ่งขึ้นสเกลโดน การใช้งานก็กดไปที่รูปโดนการบังคับไม่ยากไม่ง่ายเพื่อนๆต้องสัมผัสด้วยตัวเองถึงจะเข้าใจฟิลลิ่งการบังคับโดนโอ้โหอเจ๋อละต้งฝ่อไี่ไรอบ้านที่ผมมุดจริงๆก่อนที่จะใช้โดนตัวเราต้องอยู่ในที่ปลอดภัยนะอย่างเช่นในบ้านอะไรเนี้ยน่าจะดีเมื่อกี้บ้านเนี้ย Che แสดงว่าตัวเดียวกันกับในบ้านนี้จะวิ่งออกไปตรงนะั้นมีหลายคนสงสัยว่ารูปฝากระโปรงรถมีไว้ใช้ทำอะไรมันมีไว้ใช้เก็บของในรถครับ น่าจะเป็นประมาณเนี้ยเห็นไหมล้ลากเข้ามาเราอยากจะเอาอะไรเก็บไว้ในรถก็ลากเข้าไปข้างหน้าบอท มาถึงช่วงท้ายเกมเหลือผู้เล่นแค่5คนเกมนี้การกินไก่ไม่น่ายากครับอีอ๋ใช้ยิงฟรีขนาดนี้ก็ยังไม่โดนเลยครับแอนตี้โปรในเกมนี้นะครับแต่เผื่อใจไว้เลยนะยังไงก็มีอยู่แล้วเรียบร้อย แล้วพบกันใน PUBG New State, พับ g ี e นิวส t ต11พฤศจิกายนนี้ครับ